วัชรพร กิ่งคำ วัชรพร กิ่งคำ มีบ่ วัชรพร กิ่งคำ มีอยู่จ้า อ้าว มีอยู่กะ โอ้ เพิ่นมีอีหลีมา โอ้
งานนะครับ วันนี้งานลูกสาวนะครับ
ยับสวนบักมี่มาซ้อนบักขนุน
เออ ได้แล้ว ได้แล้ว เอา ขณะนั้นพี่น้องก็ขอเชิญนะครับพี่น้องเนาะ กะสิมีผ่านประตูห้วย ประตูเพิ่นก็มี โอ้ เอา ครับ ครับ ครับ
ประตูเงินประตูทอง
ประตูเงินประตูทอง ห้วย ผมว่ามันมีสองประตู โอ้ มีสามประตูนี่ สี่พุ้นบ่
ห้าพุ้นแล้ว
ครับ ครับ ครับ
มีห้า
เอา เพราะเป็นตามประเพณีเนาะนะครับ ประเพณี พี่น้องไทยละเอียดก็คือสิคล้ายๆ กันเนาะ ครับ ครับ เออ เอา เชิญ เชิญ เชิญครับ เชิญ
มาแล้วนะครับ
อาจากนั้นก็จะเป็นล้างเท้าเจ้าบ่าวนะครับ ล้างเท้าเจ้าบ่าว แล้วก็พ่อพราหมณ์จะพากล่าว
มันท่านเอ่ยมาอยู่ คลิปนี้ก็มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เจ้าบ่าว
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
วันนี้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ